สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ใครที่เดินทางมาจากสายอีสานนะครับ จากขอนแก่นที่จะผ่านเมืองพลด่วนเลยนะครับรถติดยาวหลายสิบกิโลเลยนะครับ สาเหตุจากการสร้างทาง ตรง ตั้งแต่ เลยแยกเมืองพลนะครับถึง อำเภอศรีดานะครับ แล้วก็วัดใหม่นะครับใครที่ใช้เส้นทางนี้ คงต้องหลีกเลี่ยงหน่อยนะครับวันนี้ นี่คือผู้ประสบภัย โดยตรงนะครับ รายงานไว้ให้ ท่านรับชมนะครับ หลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับ จากใครที่กลับไป เลือกตั้งนะครับ ทางภาคอีสานนะครับ ขากลับในวันนี้ ในวันจันทร์เพื่อจะทำงาน กันในพรุ่งนี้วันอังคารนะครับ วันนี้วันที่สิบสอง โอ้โหนะครับนี้ ออกเดินทางมาตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผ่านมาถึง จะเข้าเมืองพลปุ๊บ รถเต็มถนนเลยนะครับ สาเหตุหลักคือ การก่อสร้างถนนนะครับเทคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีตยาวเลยนะครับ อาจจะเป็นช่วงๆก่อนก็ได้นะครับต้องดูไปนะครับแต่ทีนี้ ติด หนักเลยนะครับเพราะว่าถนน รถเต็มนะครับสิบล้อ แปดล้อ รถพ่วงรถบรรทุกน้ำมันเต็มถนนเลยนะครับ นี่ครับ ต้องเปิดเลน เอาเองเลยครับ ใครที่คิดว่าแน่วันนี้ ต้องเผื่อเวลาหลายชั่วโมงนะครับ วันนี้เผื่อไปแล้ว จากเมืองพลนะครับ จากแยก บ้านไผ่นะครับมาถึงเมืองพล ต้องแวะปั๊มน้ำมันเลยนะครับห้าชั่วโมงนะครับ คิดว่า คืนนี้คงต้องถึง กรุงเทพกทม ตอนดึกอีกแล้วนะครับ อุตส่าห์ว่าจะรถไม่ติด <laughs> เจอทุกทีนะครับ สายอีสานนะครับ อันนี้คิดว่ากว่าจะถึง ถนนที่ก่อสร้าง คงจะอีก นานอยู่เหมือนกันนะครับที่จะเสร็จนะครับ เห็นเขาบอกว่าติดยาวอยู่นะครับแต่ว่า เขาให้เดินทาง เหลือช่อง จราจร ช่องเดียวนะครับ แต่คิดว่าตอนที่ผ่านมาแล้ว อย่างตอนนี้นะครับรถติดเต็มถนนเนี่ย สายด้านหลังคงจะออกันมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับเปิดเลนออกมานะครับ แล้วก็มาติดก่อนเข้าเมืองพล สามชั่วโมงเต็มๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้จะเข้าสีดาต่อนะครับ ติดแล้วครับวันนี้เป็นผู้ประสบภัยเองเลยนะครับ นะครับใครที่เดินทางวันนี้เผื่อไว้ด้วยนะครับ นะครับเต็มถนนเหมือนเดิม ไม่มีทางไปนะครับ